สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ นี่ เอ้ย อิหยังแคน หิวข้าวบ่ กินข้าวหรือยัง หึ พากันเฮ็ดหยัง อ้าว กินข้าวเหรอ ขึ้นไหมน่ะ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้น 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 บรรยากาศ อิหยังแคน อะไรเหรอ ยังไม่ไป ยังบ่ทันค่ำ หึ เออ มากลับมาก่อน มา กลับมา กลับมา ยังไม่ไป มานี่ เร็วๆ เออ กลับมา ยังไม่ไป เดี๋ยวค่อยไป ตัดยังเดี๋ยวนี้
รถยังมาบ่ส่ง
รถมนุษย์ต่างดาว
ใช่มาสองคัน
พวกเขาคันชิดคันหนึ่ง
พวกคันชิดแล้ว เราก็ออกคือกัน
ก็ให้เปะ แล้วของเราคันน้อย บรรยากาศอยู่บ้านครับ สบายๆ ช่างก็บอกเขาจักเทื่อ หาดินแล้ววะ ยายล้านไปสิเขามื้ออื่นมื้อฮื้อ โอ้ นี่ว่าปลูกนี่ฮะ ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้นะครับ กระดูก
อันนี้บ่
อิหยัง
น้ำมูลพระอาจารย์ แล้วเห็ด
พูดอุ้ย เห็นคล้องแล้ว
จุ่มอันนี้ที่ฮด เอาอันนี้ที่มาฮด เด็กไปเก็บ
ใบใหม่บ่
ปลูกนี้
แค้น
ปลูกนี้เนาะ
เออพวกนั้นล่ะ
บ่ผูกได้คอ บ่แม่นแนวเขาอ่ะ
อืม
ผูกคอมันผูกอันตราย ซอรถ
แล้ว เอาไปคืนหนึ่งก็เอาออก
กันติดออกกันหนึ่งดิ
ให้ปุเปะ ลูกเรา
อ๋อ เรียบร้อย
บีบแต่มึงดู เอา เอา
งามงามบ่ใหญ่บ่น้อยพอดี มันเตี้ย พอดีขี่มวน ดีแห้งครับที่คำพูดปลอดภัย ทุกเส้นทาง
มาบีบแต่พูดพูดพูด
ไหน
ต้องพูดบอพูด
นี่บ่
นี่สามเทือ
อ๋อเห็นว่า
เออ แจ๋ว สุดยอด
เขาเอิ้นหยัง สุกุปีบ่
บอ
สายพาน บ่
อียี่ห้อยังบุ
แบบสายพานบ่
Honda PCX
แบบสายพานได้ดิ
อืม แค่นขึ้นมาแค่น แค่นสิขึ้นแล้ว
มีไงเป็นยังแบบสายพานแบบรถคันใด
คนหลายบ่งานศพมาบ่ทัน
บ่ว่าเลย
โอ้พี่น้องมาเบิ่งบ่แง้ว โอ้ตัวนี้มันหวานเด้นี่ แคนไป ไปแคนไป ไปแคนไป มันส้มติมันคือจังหวานต้นนี่ อืม อืม หวานหวาน กินข้าวยังหึ กินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง ขี้ตาก็บ่เอาออกหึ แค่อยากไปสวน แค่อยากไปสวน
เอากินแกงปลากินเพชร แค่กินพัดหรือว่า กินเขา
กินอยู่ดิ กระดูกเอาออกเนี่ย
มันบ่มีดอกเขาผัดแต่ไข่
บ่กระดูกข้างนั่นน่ะมันบ่กิน กินแม่ บ่กิน
มันหิว จะหน่อย
บ่ตกดอก อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับผม กับทีมงาน กานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ไปสวน
นี่ก็งามดี
งาม
เต่า
มันจะเป็นบ่งามเนาะเออ โลละบาทพะนะ จักปลูกเห็ดหยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมน
เก็บไปนู่น
แมน
อาหารก็ดี
ไผ
ไอ้เนี่ยจอดรถมันก็ดี
เออ เขามา
ขายได้เลยครับ
เขามาถามบ่ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ